เอาบ่ขึ้นครับ โอ้สิบ่ได้ ลากกันบ่ โอ้เมสซี่ค่าบ่บัด เมสซี่ค่าแล้วครับ ท้องมันต่ำนะครับ เอาขึ้นได้แล้วครับ โยดึงเอาไปยัง ค่าคักอะไรเนี่ย ว่าเป็นตะขึ้นแท้ ดินมันยังเปียกอยู่นะครับ เอาคูโบต้าจะมายืนฟังนี่บ่บัด ครับลองมึงครับผม เราแค่ออกความคิดเห็นนะครับเราไม่มีสิทธิ์ไปสั่งเขานะ ไม่ขึ้นครับผม โอ้หล่อ38เสียแล้ว เฮ็ดไปเฮ็ดมาบ่ขึ้นได้นี่ ดึง เอาครับดึง ส่งซิกแล้วครับเมื่อกี้ดึง ไม่ดึงไม่ขึ้น สุดหล่อแล้วครับ ผู้หนึ่งดึงผู้หนึ่งดันจะขึ้นจากที่เนาะ เพราะว่ามันไม่มองยืนอยู่ครับ เมื่อยน้ำ ลมจักเทือล่ะพีดมื้อนี่ ลมจักเทือล่ะ
จำไม่ได้
<laughs> นับเทือบ่ได้ติ โอ้ย เมื่อยน้ำเลยครับมันเป็นแบบนี้ สิลากล่องมึงครับ เอาครับผม มัดสลิงก่อนเดี๋ยวจะมาชมกันต่อเนาะ มาแค่นี้ครับเสียหายแมสซี่มาดึงนะครับ แล้วก็สิเอา108ดันอีกที่หนึ่ง เพราะว่าถ้าเอาเมสซี่มาดัน เมสซี่จะฆ่าอีกครับ เพราะว่า คานมันต่ำ คานหน้าต่ำมาก แป๊บเดียวกับค่าครับเมสซี่ เอารอแป๊บครับผม เอาครับผมลองเมืองขึ้นบ่ ทั้งดึงทั้งดัน โอ้ งานใหญ่แล้วนี่ เอาแต่ว่าล้อมันเกยขึ้นมาจักหน่อยแล้วครับ เอาคือบ่ดึง เสียออดใส่เสียเกียร์ไหนนั่นน่ะ โอ้ยบ่ขึ้นครับ เฮ้ยล่ะสลิง โอ้ยยับมา จัดเป็นขึ้นมือนั่นดิ ฮะ จะใส่เกียร์ใด จะใส่เกียร์ใด ใส่โลสองไหม บอใส่โลสอง โลหนึ่งมันซ่าพวกมันบ่ขึ้นดิ ขั้นนั้นแล้วบ่ดึงมันหันน่ะ เขาเอาดันจึงแวซี่บ่ดึงเนาะ มันก็เลยกลายเป็นค่า โลมันบ่เข่าหรือยังไง
พ่วงไปเลย ฮะ พ่วงไปเลยนั่นสลิงน่ะ
แต่โลสองมันขึ้นมันหมุนอยู่บ่ใช่มึงนะ หมุนแล้วบ่ เมื่อกี้คือบ่ติ่ง เมื่อกี้มันคือบ่ติ่ง
ตีแล้วโลสาม
ว้ายไปใส่โลสามโลแม่นไถให้
ลงแล้ว
ใส่โลสองพ่อ
ลงมาใส่โลนึง ลงมาตี
โลหนึ่งมันก็ซ่าโลหนึ่งมันซ่าโพด
ลงมาตีคนละยามลงมา
โอ้
ตัวอันมึงหมุนแม่
เฮ้ย เอาครับผมหนังชีวิตแล้ว ถึงสองคันได้บาด ฮะ ยังบ่ถึงมื้อนั้นดอก อันถึงมื้อนั้นมันต้องถอดหาง เป็นตะขึ้นเด้อหาบ่ขึ้น
คือบ่มากิ้วไปกว่าสองสิสองคัน ดาบ ดาบ
เอาถ่ายข้าวครับผม